ไอ้เอาเหี้ย ก่อนตอนมีแบบปลาเบี้ยวเข้าตรงนี้โคตรดีเลย เคยมา น้าแถวบ้านเก๋เขาพาไปพายโฟมมาขึ้นตอหม้อ
อือหือ
กูมายกยังได้เลยเที่ยวเออ
เนอะ
ยกปะยา โอ้ยนี่ไง
เอ้ยเออ
ไอ้นี่ครับโคนอะไรไม่รู้ครับ
เสือเหรอ
เสือ
เออ
โอ้โหแต้มแรกของผมเป็นเสือนะครับ
เออ มามาแต้มแรกพี่บีมาแล้วครับ เสือพ่นน้ำมารับแขก
เสือพ่นน้ำครับ
จุ๋มจิ๋มน่ารัก มีสิทธิ์ที่จะกัดหรือไม่กัดก็ได้อย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อ เออก็นั่งเล่นกับเขาไปก่อน ได้ ได้ปลาเสือตัวนึงก็ไป
อุ้ย กัดเห็นไหมพี่
เออ
กัดไม่โดน
กินกินข้าวซื้อข้าวมาแล้วเนี่ยแต่ยัง นี่ก็ได้ว่าไม่แจมหรอก เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หนีก็ตกใจไป ดีแค่สร้างกระแส เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนครับ
อุ้ยโดนโดน
โดนครับ
โอ้โห
โดนแล้วครับ
จานบี
จานบีมาครับ
เป็นไงล่ะ
กระสูบนะครับกระสูบครับ
กระสูบไซส์นี้ก็มันแล้วพี่
โอ้โหตัวแรกครับ
นี่เมื่อกี้กัดผมตรงนู้นไม่โดนนะ พี่บีตีปักเข้าไปมุมนี้โดนเลยหัวโค้งพอดี
เป็นไงครับ กระดูดนะครับ ยังไม่สูบดูดเฉยๆ
อืม ไซส์อย่างนี้ได้เรื่อยๆโอเคนะ
โอเคอะได้แบบก็เป้าหมายเราวันนี้นี่
ใช่
ก็มาหาแบบอย่างเงี้ยครับปลากระสูบสวยๆ
โอเคผมอยู่ไม่ได้แล้ว ผมต้องดิ้นรนหาแล้วครับ
สนุกสนุกครับ เอาติดมาด้านว่านี่ โอ้โหโดนอีกแล้วครับ
โอ้โห
โดนอีกแล้วครับโอ้โห
เสือ
โอ้โหเสือ
พี่บีบันเทิงครับ
เสือไซส์อร่อยครับ
อืม เดี๋ยวพี่บีบันเทิงครับ ตีปักเล็กนะครับ
ครับ
บันเทิงเสือ
โอ้โห
ไซส์สวยนะตัวเนี้ย
ไซส์สวยไซส์สวย น่ารักเลยอ่ะ
แจ่มแจ่ม
เนี่ยครับเสือไซส์น่ารักนะครับ โอ้ โดด ระวังกันด้วยนะครับจับปลาก็ ให้เขานิ่งก่อนนะครับ สูบจะรอดใหญ่ๆ กระสูบน้อยโอ้โหโอ้โหมันได้อ๋อไอเสือ โหตกใจ
มีสัญญาณชีพเหรอ
โอ้โห
อื้อหือ
โดนแล้วนี่
โดนโดน
โดนแล้วครับ
โดนนะครับ เอ้ย ไอช่อนว่ะพี่
เฮ้ย อะไรวะตัวดำๆชะโดน้อยโอ้ย
เอ้ย อุ้ยพี่บีโอ้ย
ชะโดน้อยครับ
เหรอ
อืม ชะโดไอ้ป๊อก
ผมไม่เห็นไง ผมนั่งอยู่
ไอ้ป๊อก
อ๋อ โอ้โห ไอ้ป๊อกหลุดไปแล้วครับ แต่มันเหมือนมีหลายตัวนะ
ก็คอกไอ้ป๊อกไงที่มันโวยวายนะ
นั่นไงเสือ
กระสูบมันจะโวยวายกว่านี้
อืม
มันจะแบบ รุนแรง เสืองั้นเลย ตอนแรกหาตัวไม่เจอไอ้เหี้ย
อืม
ไล่กันเพลินเลยเอา
<laughs> ระวังเชือกนะพี่
ถ่ายแน่นอนครับอันนี้ อ้าวไอ้เหี้ยกัดซะด้วยนั่นน่ะอ้าวไม่ใช่เหยื่อดิ้น ถึงมันดีจัด มึงเห็นบ่อนี่ไหมไอ้บึงพญาอะไรที่เรียบมอเตอร์เวย์
ไม่เห็น
ที่บ่อตกปลา เห็นไหมเรียบมอเตอร์เวย์แล้วซ้ายมือ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ สูบดิ
ไอช่อน โดนครับ
สูบสูบ
สูบเหรอ โอ้โหตามมาดูดอย่างโหด
เออ
อือหือ
สูบ
ตามมาดูดอย่างโหดเลย จุ๊บจุ๊บเลย
ใช้ดีด้วย
อืม
โอเค
มาแล้วกระสูบแต้มแรกของผม
กระสูบกินกล้วย
หายากแต่ก็หาได้อยู่
กระสูบกินกล้วยครับของจานหนึ่งครับโอ้โหดู
อืม
ดู
กระสูบกินกล้วยครับ แต้มแรกผมมาแล้ว ไหว อื้อหือ
นั่นไงเสือไง ไม่น่ามีหรอก กระโดดซ้อน อ่อนแล้วอ่ะ ไอ้นั่นไงนั่นไงโอ้โหไล่มาไล่มาอยู่ไหม
อื้อหือ อยู่ปะวะ ไม่อยู่เย็ดเข้
อยู่ที่กูหนิง
โอ้โห
อยู่ที่ผมครับ
สุดยอดเลยว่ะ
เพิ่งกดถ่ายฮะ
อ๋อ
อยู่ครับโอ้โห
ไซส์ป๊อกงั้นเลย โอ้พี่บีเอาจนได้ครับ
ไอ้ปอดนะครับโดนไอ้ปอด
มันกัดผมไม่โดนแล้วไปกัดของพี่บีนะครับ
โอ้เพิ่งกดถ่ายไม่ทันนะครับ ไม่คิดว่า จะโดนนะครับ เพราะว่าหนิงเขาตีอยู่ เอาไปไอ้ปอด
เรียบร้อย นับหนึ่ง
ปอดก็เกมเล็กๆกับไอ้ ไอ้ปอดนะครับ
ก็ยังดีได้กระสูบได้ชะโดแล้วอะแม่
ถ่ายรูปให้หน่อยนะครับ
ได้
มันก็
โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปให้จานบีก่อนนะ